บายดีแกศบรรดา,านผู้มิเกียริจุตุทานทางทานสุภาพสติและทานสุภาพอุรุษรวมไปถึงผู้ทรงคุณูปถุกถุกทานยินดีต้อนรับทุกทานเข้าสู่คำคืนที่แสนพิเศษและงดงามที่สุดในการต้อนรับการมาเยี่ยมยามสอปปลาวของเฮาเป็นขั้งทำอิฐและเป็นขั้งประวัติศาสตร์ของสาวงามจักรวาลหรือมิสอุนิเวอร์สอพ3นามย่างเป็นทางการ Ladies and gentlemen, welcome to our charity fashion show of Laos Suk, Universe Nights of First Visiting Laos of Miss Universe 2023. It is my great honor also here to cooperate with a partner of the most popular MC in Laos. และพิเศษในค่ำคืนนี้เอาแขกบรรดาทานภูวิ์เกียรติกุกทานเฮาจะได้ต้อนรับสาวงามจัก,กรวาลของเฮาซึ่งว่าก็ถือได้ว่าเป็นข้างทำอิฐและข้างประวัติศาสตร์ที่ทั้งองค์กร Miss Universe Organization ได้นำพาสาวงามจัก,กรวาลหรือ Miss Universe ประจำปี2003มาเยี่ยมยาม,มสอบประปอรลาวาของเฮาในฮอบ72ปี you like to say that it is very first time in the history of Laos

Miss Universe 2023. 2และในงานอันมีความหมายในครั้งนี้เขาได้หับเกียรติจากแขกกิติมศักดิ์ที่ได้ให้เกียรติขาห่วมในงานรวมมีภรรยาทานห้องนายกรัฐมนตรีผู้ซีน้ำเวียกงานแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวก็ได้ให้เกียรติเขาห่วม Let’s welcome President our stage share their moments. to Sta to our พร้มด้วยภรรยาทานห้องนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ให้เกียรติเข่าห่วม Let's have welcome presidents hands a big hands to welcome our presidents. และบรรดาภรรยาทานรัฐมนตรีห้องรัฐมนตรีครอบครัวการน้ำขันสูงก็ได้ให้เกียรติเขาห่วมเซนเดียวกัน

will come tonight และขาดบ่ได้เลยเนาะสําหรับค่ําคืนนี้ที่เฮาจะขาดหัวเหื้อใหญ่ในการจัดงานที่ประสบผลสําเร็จและสวยสดงดงามในค่ําคืนนี้ขาดบ่ได้เลยสําหรับ3หัวเหื้อใหญ่หรือว่าพอทับ แม่ทัพของเฮานั่นเองเนาะฉะนั้นลำรับต่อไปกับพระเจ้าขอเป็นเกียรติยันเซิร์นผู้ถือลิขสิทธิ์มิสยูนิเวอร์สลาวอย่างเป็นทางการและทั้งเป็นประธานบริษัทเจ็ดแปดเกรชั่นจำกัดผู้เดียวนั่นก็คือทานเทพมาวิัยไซทีลาดหรือตาเอแพคของยันเซิร์น Let's give a big welcome to Miss Universe Laos Organization Mr. Da a p e พพร้อมด้วย ความจือลิเกซิดมิสยูนิเวอร์สลาวทั้งเป็นประธานบริษัท SV Trading จำกัดผู้เดียวทานสุริยมจันดาลาสามขอเยียนเซอร์ Let's welcome t h e vice president of Miss Universe Laos Mr. Surinyo Chandalasam เจ้าและกะท้องขอยียนเซอร์ซีอของ JKN Group เจ้าของ Miss Universe Organization ท่านนางแอนจักกะพง And the big welcome of our Miss and Pong, the owner of Miss Universe welcome. So, สบัสดีข้าพเจ้าเทพมหาวิสัยไซยทิราหรือตา a p e พมส์มนีหูสึกมีเกียรติและภูมิใจที่สุดที่ได้มีโอกาสต้อนรับ m i s s u n i v e r s e r r g a n i z a t i o n ชัครั้งทมิอยู่ที่ประเทศลาวในฐานะคนเหตเวียกในฐานะคนทีในฐานะคนลาวมีความภาคภูมิใจที่ได้เอิ้นว่าเซิร์นทางองค์กร Miss Universe มาถึงประเทศลาว เป็นเวลาที่พวกเขาเฝ้าฝันและรอคอยของแฟนนางงามและทุกคนทั่วโลกแต่ว่าลาวก็คงคอยเช่นกันที่ได้มาที่นี่ซึ่ง72ปีกว่าจะได้เห็นนางงามจัก,กรวาลอย่างใกล้สิทพวกเขาโบเมนต์ใช้เวลาหน่อยๆดังนั้นเมื่อนี้ผมใจที่สุดที่คุณแอนจัก,กรพงษ์และทีมงานทั้งหมดของ Miss Universe Organization ได้ให้เกียรติประเทศเฮาและกัเขามาห่วมและพร้อมทั้งเผยแร่วัฒนธรรมลาวสู้สายตาชาวโลกขอขอบใจหลายๆขอขอบใจอิลี เจ้าสบายดีบรรดาทานแข่ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าห่วมงานในมือนี้เนาะข้าพเจ้าเองสุรนยมจันทร์สารเจ้าเป็นประธานห่วมโค้งกัรมิชลีเวิร์ตเล้าวเนาะข้าพเจ้ารู้สึกดีใจที่ว่าทางองค์กรมิชลีเวิร์ตใหญ่เนาะหรือว่ามิชลีเวิร์ตออแกเนชั่นเนาะที่ว่าเอาประเทศล้าวเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นประเทศหนึ่งในการเดินทางห่วมทริปที่ว่าในเอเชียทัวร์ของเพิ่นเนาะข้าพเจ้ารู้สึกว่า ดีใจแห้งที่ว่าประชาชนลาวได้ให้การต้อนรับเนาะตั้งแต่มื่อแรกเมื่อวานนี้ถือว่าเพิ่นก้าวขาลงยนต์มาสนามบินเฮห้สนามบินแบบคึกคื้นเนาะแล้วกับมื้อนี้เขาก็ไปหลายบอนตาตั้งแต่ประตูไซวัดสีสเกตหอพระแก้วแล้วก็ไปก้าววอยู่ที่พะทธ หลวงซึ่งเป็นมิ่งขวัญของชาวลา,นะา,าวเป็นซิบุลิกเลยเนาะของประเทศลาวเจ้าแล้วก็เขาก็เข้าพิธีบารส <บา S 1> ุข<ซ>ควัญเนานะต้องได้เอืน้นขวัญเอาขวัญให้เพินนเะพืบับบ้านกับอย่างไรเพิ่นเดินทางปลอดภยนะัยเนาะซึ่งว่าเขาได้ฮับการต้อนฮับจากพี่น้องชาวลาวแล้วก็จากพ่อแม่ชาวลาวจากหลายภาคส่วนเนาะเขาเข้าใจให,หลายเนาะแมนแล้วแต่ที่สําคัญเนะาะพวกเขาเดินทางคนเดียวบไไ่ด้จะต้องมี ผู้ที่ขับเคลื่อนไปพร้อมพวกเขานั่นคือผู้สนับสนุนและมื่อนี้พวกเขาก็ได้จัดงานอยู่ที่เซนพิลาตึกบียิ่งใหญ่ที่สุดขอเสียงตบมือดังๆให้กับเซนพิลาขอขอบใจกับพ่อกับแม่เนาะที่ว่าได้ให้โอกาสพวกเขาและต้อนรับอย่างเป็นทางการทแท้ๆและ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการนําที่ได้ซีนนำนำพาพวกเขาจนให้ไทยพวกเขานั้นสามารถไปคลองลองถือทางและมื่อนี้พวกเขารู้สึกเป็นเกียรติเอลยอัญมพวกเขาได้ต้อนรับทางพันระยาของอาทานนายกรัฐมนตรีและห้องทั้งสองทานก็ได้เป็นผู้นําพา MISS u n i v e r s ์2003ปลาย4สู้ขวัญเอิ้นขวัญถือว่าเป็นขวัญที่ยิ่งใหญ่เลยขอเสียงตบมือดัง ที่สาคัญเฮ็ดอยู่ที่นาพาเงินลาวเนาะโอ้โหและกันที่ยังมีอีกหลายๆท่านที่ข้าพเจ้าบ่ได้กาวน้าแต่ว่าทุกท่านมีความหมายความสําคัญกับโครงการของพวกเขาอินดีในครั้งนี้ในปีนี้แต่ว่าพวกข้าพเจ้าเว้าคนเดียวบ่ได้เนาะเพราะว่าเป็นฝ่ายที่ว่าจัดงานจะต,ต้องให้คุณแอนได้มีโอกาสกาวถึงกันมาเยี่ยมลาวได้5ปีที่บ่ได้มาเป็นจัไงในใยคุณแอนนําพามิชยูนิเวิร์สมาเลยมาเทื่อนี่ thank you <laughs> you are one of the best national directors oh. in the world. Thank you. <laughs> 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 Good evening, ladies and gentlemen, this guest and also his and her excellency. Thank you so much for coming here. welcoming. Uh, time to say the warm welcome here. Just so impressive. done such a great job. Um, i never see in the country which has a lot of friendly environment we speak of the same language the same food and we are also living the same paradigm of women's empowerment here that's why i just would love to have miss universe coming here to laos for the first time after 72 years never happened listen to this once again after 72 years 72 Miss Universe Organization Night and Miss Universe herself never come to the country of Laos. This is the greatest celebration of the universe this year, year two thousand twenty-four. So perhaps we can see and get into the deeper round, not just sixteen or final sixteen, but this year hopefully that you are capable enough, you are to be proud enough to have oh, the most intelligent and also one of the most elegant women representing Laos ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบใจและหลายคนแอนขอบใจขอบคุณภาษาไทยหน่อยนะฮะดีใจมากแล้วก็คือกราบขอบพระคุณมากทุกท่านที่เราเป็นพี่น้องกันแล้วก็แอนพอเวลามาที่นี่ทุกครั้งเนี่ยจะรู้สึกอย่างเดียวเลยค่ะว่าพี่น้องภาษาเดียวกันอาหารแบบเดียวกัน50นาทีจากสุวรรณภูมิพอามาที่นี่ปุ๊บเหมือนกับเราเป็นบ้านเดียวกันที่จริงแล้วคือ ้ไ้ภูเก็ตยังไกลกว่าเลยอย่างเงี้ยนะคะพอเรามาที่เวียงจันทร์ทุกครั้งนะคะจะรู้สึกถึงความอบอุ่นค่ะกราบขอบพระคุณท่านคณะท่านนะคะภริยาทั้งหลายทุกท่านเลยที่ให้เกียรติมากๆนะะงานวันนี้ตั้งแต่บายสีสุขขัญแล้วตั้งแต่ Impact Beauty Culture Everything Combine Particularly Impact Today We did such a great job in terms of delivering to the whole world because we have more than 100 following the Instagram and also n d a all the social media of Miss Universe Organization that's whatever y w h that we did in term s of the charities in term s of something like this called charity fashion show we are proud to present Laos silk ถูกไหมคะผ้าลาวใช่ไหมคะถูอต <c oughs> อย่างที่ลาวอย่างวันที่จริงๆคือแอนมีชุดมาแต่แอนบอกว่าปฏิเสธไม่ใส่ไม่ใส่แล้วก็ไม่ใส่หมดเลยบอกว่า National r o c t e r วันนี้ มีดีไซเนอร์ชาวลาวต้องพามาแล้วจะใส่ชุดผ้าลาวเท่านั้นไม่งั้นแอนจกกักรพงไม่ขึ้นเวทีอ mm hmm. ชอบมากเลยผ้าลาวสิเนีย่ยค่ะกล่าวขอบพระคุณค่ะจากใจเลยสวยจริง,รงๆเลยดูสิฮะดีไซเนอร์จัดทุกสิ่งทุกอย่างมาให้กล่าวขอบพระคุณในช่วงเวลาวันเดียวเห็นไหมวันเดียวพาเลานเต็ดมากอยากจะเห็นนะคะไม่ได้เข้ารอบแค่16คนแต่ว่าส6บคนนึงคือตอนแรกตอนที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยคือไปที่นิวออร์ลีส แล้วก็เห็นน้องเข้าปุ๊บชาวมง้งเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวทั่วโลกบอกว่าจะต้องแบบช่วยกันเชียร์สุดขีดแต่ด้วยความสามารถเป็นครั้งแรกในบริษัทเหมือนกันั้งที่71นะคะที่น้องสามารถเข้าไปอยู่ในรอบ16คนสุดท้ายได้ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้ะค่ะสุดจริงๆเลยนะคะแล้วพอเวลาแต่ละปีแต่ละปีเราก็เห็นความงามของ สาวลาวขึ้นทุกๆปีเมื่อวานนี้เราเจอกันเมื่อวานนี้คือถือได้ว่าเป็นเวลคัมดินเนอร์แต่สําหรับดิฉันเนี่ยคือมองดูมีความรู้สึกว่าเอฟวอร์เดย์กาลาดินเนอร์มากเลยนะฮะจัดงานสวยมากดีมากแล้วก็ได้รับความเคารพได้รับเกียรติเป็นอย่างมากไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคําว่าขอบใจหลายๆค่ะแล้วอยากจะให้ประสบความส็จมากโดยเฉพาะสาวงามของลรา <Yeah. S 1> ท่านดีพีมาริโออัลวิฟเ i รสเดนมิสเตอร์มาริโออืมอีจัสวูดลอบยูทูเพลสอืมแย่แย่ทักคิว Welcome him also to the session, also to the country of Laos. Thank you so much for being here. He used to be the foreign affairs minister of Guatemala and also, you know, um, so many times ambassador of so many countries. Yeah. Why don't you just say something to the countries of Laos, please? Oh, thank you so much. And in the name of Miss Universe Organization, we would like to say gracias, gracias, gracias. It's Thank you, thank you, thank you. Because today you have opened not only your country but your hearts to organization that is a platform, a cultural platform to empower women. And this year we're celebrating also the year of tourism yes. for Laos. We come here to tell the world how beautiful this country is. So, in the name of our president, also Raul Rocha, our CEO, and ด e l i ท e t ได้ม e r ี o น e ่ขอบคุ o มากส u หรั o ค h า o ต้อนร i t และเราตั้งต l l อทุกท่านที่ i ะมา n นเม็กซิโกใน e ดือนพฤศจิยไปประกวดเราต้องได้สาวงามที่บอกว่าจะชนะก่อนวันนี้จะเห็นไหมะวันนี้เห็นครบ18สาวงามโอ้พระเจา้าช่วยวันนี้จะเห็นทั้ง18คนเลยเหรอหนึ่งใน18จะเป็นตัวแทนไปสู่จัก,กรวาลถูกต้องไหมคะเราต้องทำกันให้ได้ทำกันให้ถึง แล้วไปเข้ารอบอย่างน้อยอักปีนี้เอาให้ได้แม่แอนเอาใจช่วยเอ้ยถึงท <Top five S 1> <ด>็อป่เนาะท็อปฝ่าดีไดีที่สุด <laughs> ครับคุณเน <laughs> ขึ้นอยู่ความสามารถทำให้ถึงนะคะขอให้ไปสู่ตรงจุดนั้นได้ขอไปสู่จักรวาลกันให้ได้ที่สำคัญคือคำว่าทัวริ s ึมเมื่อสักครู่นี้ I would love to emphasize more from Mr. b a r r i o about tourism being the fourth country of Thailand be happening in conjunction of Laos ah, could be why not because we uh, brother, sister, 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 brother, brother, you know, we are siblings, we are neighbors. Mm -hmm. So, why not? We just collaborate in terms of being the host country together, uh, being in yeah, Thailand, and also we can come to Laos, Vientiane, and we can take them to Dong as well. Yes, like where tomorrow, are we gonna go tomorrow. So, it's going to be yes. the beauty of Laos. We can deliver the whole world what we call the picture perfect term of tourism please we would love to welcome them to thailand and to laos together that's why that is the idea of going to extend more going to have the gratitude more in terms of having engagement talking to your government people why don't we just come up with the idea something like this that you know co-host thailand and Laos for the universe, universal miss universe เราอยากจะเห็นการจัดประกวดนางงามจักรวาลเป็นเจ้าภาพทั้งไทยและลาวพร้อมกันดีไหมคะนั่นคือการส่งทัวริสึมหรือว่าองค์กรนะคะของพวกเราทุกคนมารับใช้ทั้งประเทศไทยและประเทศลาวไปสู่การท่องเที่ยวที่ทําให้คนทั่วโลกพอเวลามาเที่ยวแล้วไม่ได้มาเที่ยวเฉพาะประเทศไทยพอเราสงกรานปุ๊บเนี่ย would love to see her to be สงกราน angel For both Thailand and also to Laos เป็นทั้งสองคนเลยดีไหมอ่ะเป็นทั้งสองที่เลยดีไหมเป็น angel หรือว่าเป็นนางสงกรานเป็นนางฟ้าให้กับประเทศไทยและประเทศลาวทั้งคู่เลยขอเริ่มต้นตั้งแต่ปีหน้าเรียนฝากท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีรตรแล้วก็คือว่า all her Excellency talking is to the government regarding to this tourism idea having นางสงกราน all สงกรานต์ angel for both Thailand and also Laos ขอบคุณมากค่ะขอบใจหลายๆอยากจะกลับมาอีกหลายๆครั้งขอบคุณมากเลยเลยวเจ้าและอีกข้างหนึ่งขอเสียงตบปือดังๆให้กับคณะประธานของเฮาด้วย ก็ถือได้ว่าทางคณะประธานของเฮาเน่เพิ่นก็ได้ขึ้นมากล่าวต้อนหับแขกประาธานภูมิเกียรติสุทุิทานและสำคัญเพิ่นยังได้เว้าถึงรายละเอียดต่างๆในการจัดงานที่แสนงดงามครั้งนี้เกิดขึ้นได้นั่นเอง พิเศษในงานอันมีความหมายในครั้งนี้ข้าพเจ้านอกกอยากจะขอแสดงความขอบอกขอบใจมายังทางผู้สนับสนุนใจดีทุกๆทุกทานเลยนั่นก็คือบริษัท7 8ครสิบแปดเจำกัดผู้เดียวผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe l ล o าวย่างเป็นทางการพร้อมด้วยบริษัท SV Trading จำกัดผู้เดียวหว่วมถือลิขสิทธิ์ Miss Universe l ล o า ปราวภาซาเวียงจันทผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสีจันเซนพิลาคอนเวนชั่นหอกูรูแอดเวอร์ไจซิงสนับสนุนโปรดักชันผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำลักซ์ห้านตัดผมทานรายเดอะบาร์เบอร์ลาวซีเอ็นพีสำรวจและขุดค้นบอแห่ขาออกขาเข่าจำกัดผู้เดียว เวอร์วายทัวแอคชั่นโกล์ลาวสนับสนุนการทายทอดสดแคดดีไซน์ตกแต่งสถานทีจัดงานที่งดงามเพื่อให้งานข้างนี้ออกมาสวยงามทีส่สุดคํเเ้าสั่งใดบิลลี่เมนโฟนเดอร์ห้องเสือ้อฮัตตรรมหน้าคำวันนลีภาเวทโอลิเวีย ห้องเสื้อสายไหมดอกจำปาผ้าไหมลาวและพร้อมด้วยการบินลาวสนับสนุนการเดินทางให้กับทีม Miss Universe Organization Love You Studio TPN Connect Group 389าดวัดนาคเพชรไพลิน จันสมพูผ้าไหมอันดาคอลเลคชันโมเดิร์นดีไซน์เดอะควีนลาวส์พร้อมด้วยลาวโทรคมขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งให้กับผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วย thank you so much for all the sponsorships to make this event happen again thank you so much sponsors เจ้าและในงานอันมีความหมายในข้างนี้ที่ได้จัดขึ้นอย่างงดงามเพื่อเป็นการสมทบถึ้นสวยเหลือเพื่อที่จะซื้อสิ่งของอำนวยความสะดวกที่จําเป็นให้กับห้องหมอเพื่อนลาวเพื่อเด็กหรือว่าลาว French Hospital for Children. This event is especially organized to raise funds to purchase necessary facilities for l a o French Hospital for Children. ำดับต่อไปนี้เสือว่าแขกประดาทานผู้มิเกียรติสุกทานก็คงจะพร้อมแล้วที่จะไปพบกับการเดินแบบแฟชั่นโชว์ที่สวยงามจากห้องเสื้อซื่อดังระดับประเทศพร้อมกับสาวงามทั้งหลายและบรรดานายแบบนางแบบ It's time for a waiting Let's give a big hands to welcome our fashion show เสียงตบมือดังๆให้กับทางหอสองห้องเสือ้อข้าพเจ้าตอนนี้ในนาม National d i r ร c t o r u uh, ์ Miss Universe l a o าวออแกเนอไซเข้าพเจ้าอยากถือโอกาสนี้เพื่อห่วมเพราะว่าพวกเขาได้โอ้ล้มกันกับทางห้องเสือ้อนะว่าพวกเขาอยากมีการประมูลสด